Curry เรา ใช้ทับศัพท์เป็นกะหรี่ แล้วคำว่ากะหรี่นี่ เราก็เอามาเป็น คำแสลง ที่ เรียกผู้หญิง หากินผู้หญิงที่ ประกอบอาชีพ ในการบริการตัวเอง บริการเอาร่างพลีร่างกายของตัวเองเนี่ยเรียก ชนิดนั้นว่า กะหรี่แต่ที่จริงกะหรี่เนี่ยนะเป็นผง เป็นเครื่องเทศที่ชาว อินเดีย ทาง ชาว ที่อยู่ตะวันออกกลางเนี่ยจะใช้ เป็นผงกะหรี่เอามาปรุงอาหารต่างๆก็เรียก อาหารชนิดนั้นว่า แกงกะหรี่บ้างแกงอะไรบ้างแต่ถ้าเป็น กะหรี่ปั๊บ เติมคำว่าปั๊บข้างหลังนี้ มันก็คือ เนี่ยเป็นขนมชนิดหนึ่ง เราใช้ทับศัพท์ไปเลยเราไม่ได้มาบอกว่า แป้งทอดหรืออะไรเราเรียกว่า กะหรี่ปั๊บ เพราะว่า ส่วนผสมหลักก็คือใส่ผงกะหรี่เข้าไป ไส้อาจจะ หลักๆก็มีถั่ว แบบ ถั่วเขียวอ่ะแต่เอาเปลือกออก แล้ว ก็ปรุงด้วยมีพริกไทยบ้างน้ำตาลกระเทียม หรืออาจจะบางเจ้าก็อาจจะใส่หมูผสมเข้าไป เป็น อาหารทอด ก็ มีขายกันอยู่มากอยู่ที่จังหวัดสระบุรีอย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่ากะหรี่ปั๊บ ข้างนอกมัน เป็นแป้งสาลี ก็ให้มัน สามารถ นำมาทอดได้เนื้อมันก็จะต้องไม่เหลวมาก พอข้างใน เป็นไส้อย่างเนี้ย จะทานเนี่ยมันจะกรอบ แล้วเป็นไส้มีไส้ ราคาถูกหน่อยก็ไม่ได้ใส่หมู ถ้าบางคน ทำให้อร่อยอร่อย ก็ใส่หมู มันลักษณะ คล้ายๆรับประทานมันก็จะคล้ายๆกับปั้นขลิบ แต่ปั้นขลิบนี่มันจะเล็ก ชิ้นเล็กนี่ อันนี้ ก็คือกะหรี่ปั๊บ ก็มาจากเคอรี่เคอรี่ตัวนี้นะ ไม่ต้องไปนึกถึงว่าเอ๊ะ กินกะหรี่กะหรี่ไม่มันคนละ ชนิดกับ คำแสลงที่เอาไปเรียก ผู้หญิงประกอบอาชีพพิเศษอย่างนั้น